เสียงสั่งจิต พลังแห่งการรักตัวเอง ความรักตัวเองจะนำมาซึ่งความสุขสงบ และความสำเร็จในทุกด้านของชีวิต ควรพูดกับตัวเองทุกวันในตอนเช้าหรือก่อนนอน ทำอย่างต่อเนื่องอย่างน้อย 21 วัน จะช่วยให้ได้รับพลังงานบวก พลังแห่งความรัก นำความสุข ความสงบในใจ ให้เกิดขึ้นกับชีวิตของคุณ ขอบคุณที่ฉันได้รัก และเคารพตัวเองในทุกขณะ ขอบคุณที่ฉันได้ให้ความสำคัญกับความต้องการของหัวใจฉันเอง ขอบคุณที่ฉันยอมรับตัวเองในแบบที่ฉันเป็น ขอบคุณสำหรับการให้เวลาและพื้นที่แก่ตัวเองในการฟื้นฟูจิตใจ ขอบคุณที่ฉันให้อภัยตัวเองเมื่อฉันทำผิดพลาด ขอบคุณที่ฉันได้รักตัวเองแบบไม่มีเงื่อนไข ขอบคุณที่ฉันดูแลตัวเองทั้งกายและใจเป็นอย่างดี ขอบคุณที่ฉันเปิดใจให้ตัวเองได้รับความสุข ขอบคุณที่ฉันปลดปล่อยตัวเองจากความกังวลและความกดดันทั้งปวง ขอบคุณที่ฉันเข้าใจคุณค่าของตัวเอง โดยไม่เปรียบเทียบกับผู้อื่น ขอบคุณที่ฉันรู้ว่าการรักตัวเองเป็นการสร้างพื้นฐานให้กับชีวิตที่ดี ขอบคุณที่ฉันให้โอกาสตัวเองในการเติบโตและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ขอบคุณที่ฉันให้ความสำคัญกับความสุขและความสงบของตัวฉันเอง ขอบคุณที่ฉันเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองในทุกวัน ขอบคุณที่ฉันไม่ยอมให้ความคิดลบๆมาขัดขวางความสุขของฉัน ขอบคุณที่ฉันเข้าใจว่าการรักตัวเองคือการให้พลังงานแก่ตัวเอง ขอบคุณที่ฉันปล่อยวางจากอดีตและให้อภัยตัวเอง ขอบคุณที่ฉันให้เวลากับตัวเองในการพักผ่อนและฟื้นฟูพลัง ขอบคุณที่ฉันเลือกมองตัวเองด้วยความเมตตาและความกรุณา ขอบคุณที่ฉันเข้าใจว่าฉันสมควรได้รับความรักและความเคารพ ขอบคุณที่ฉันเลือกใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ในแบบที่ฉันเป็น ขอบคุณที่ฉันเชื่อมั่นในศักยภาพและความสามารถของตัวเอง ขอบคุณที่ฉันยอมรับข้อบกพร่องของตัวเองและรักในสิ่งที่ฉันเป็น ขอบคุณที่ฉันทำให้ตัวเองรู้สึกดีในทุกๆวัน ขอบคุณที่ฉันปล่อยวางความคาดหวังจากผู้อื่นและเป็นตัวของตัวเอง ขอบคุณที่ฉันให้ความสำคัญกับความสุขภายในจิตใจ ขอบคุณที่ฉันมีความกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงและพัฒนาตัวเอง ขอบคุณที่ฉันเลือกความรักและความเมตตาต่อตัวเองเป็นสิ่งสำคัญ ขอบคุณที่ฉันไม่ตำหนิตัวเองเมื่อทำผิดพลาด ขอบคุณที่ฉันเชื่อในคุณค่าของตัวเองโดยไม่ต้องการการยืนยันจากภายนอก ขอบคุณที่ฉันเลือกปกป้องตัวเองจากพลังงานลบๆ ขอบคุณที่ฉันสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับตัวเอง ขอบคุณที่ฉันเข้าใจว่าการดูแลตัวเองเป็นสิ่งสำคัญ ขอบคุณที่ฉันได้เรียนรู้ที่จะยอมรับตัวเองในทุกสถานการณ์ ขอบคุณที่ฉันเปิดใจรับความรักและความสุขจากภายใน ขอบคุณที่ฉันมีความกล้าที่จะเดินตามเส้นทางของตัวเอง ขอบคุณที่ฉันเป็นผู้สร้างความสุขและความสำเร็จให้กับตัวเอง ขอบคุณที่ฉันให้ความรักและการสนับสนุนตัวเองในทุกสถานการณ์ ขอบคุณที่ฉันเลือกความรัก ความกรุณาให้กับตัวเองก่อนที่จะมอบให้กับผู้อื่น ขอบคุณสำหรับความรัก ความหวังที่ยังคงอยู่ในใจฉันเสมอ ขอบคุณที่ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตมีค่าและมีความหมาย ขอบคุณสำหรับทุกความสุขที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของฉัน ขอบคุณสำหรับความเงียบสงบในใจที่ทำให้ฉันพร้อมก้าวไปข้างหน้าในวันใหม่ ขอบคุณ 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 ขอบคุณที่ฉันรักและเห็นคุณค่าในตัวเองที่สุด ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณที่ฉันได้ให้ความสำคัญกับความต้องการของหัวใจฉันเอง ขอบคุณที่ฉันยอมรับตัวเองในแบบที่ฉันเป็น ขอบคุณสำหรับการให้เวลาและพื้นที่แก่ตัวเองในการฟื้นฟูจิตใจ ขอบคุณที่ฉันให้อภัยตัวเองเมื่อฉันทำผิดพลาด ขอบคุณที่ฉันได้รักตัวเองแบบไม่มีเงื่อนไข ขอบคุณที่ฉันดูแลตัวเองทั้งกายและใจเป็นอย่างดี ขอบคุณที่ฉันเปิดใจให้ตัวเองได้รับความสุข ขอบคุณที่ฉันปลดปล่อยตัวเองจากความกังวลและความกดดันทั้งปวง ขอบคุณที่ฉันเข้าใจคุณค่าของตัวเอง โดยไม่เปรียบเทียบกับผู้อื่น ขอบคุณที่ฉันรู้ว่าการรักตัวเองเป็นการสร้างพื้นฐานให้กับชีวิตที่ดี ขอบคุณที่ฉันให้โอกาสตัวเองในการเติบโตและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ขอบคุณที่ฉันให้ความสำคัญกับความสุขและความสงบของตัวฉันเอง ขอบคุณที่ฉันเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองในทุกวัน ขอบคุณที่ฉันไม่ยอมให้ความคิดลบๆมาขัดขวางความสุขของฉัน ขอบคุณที่ฉันเข้าใจว่าการรักตัวเองคือการให้พลังงานแก่ตัวเอง ขอบคุณที่ฉันปล่อยวางจากอดีตและให้อภัยตัวเอง ขอบคุณที่ฉันให้เวลากับตัวเองในการพักผ่อนและฟื้นฟูพลัง ขอบคุณที่ฉันเลือกมองตัวเองด้วยความเมตตาและความกรุณา ขอบคุณที่ฉันเข้าใจว่าฉันสมควรได้รับความรักและความเคารพ ขอบคุณที่ฉันเลือกใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ในแบบที่ฉันเป็น ขอบคุณที่ฉันเชื่อมั่นในศักยภาพและความสามารถของตัวเอง ขอบคุณที่ฉันยอมรับข้อบกพร่องของตัวเองและรักในสิ่งที่ฉันเป็น ขอบคุณที่ฉันทำให้ตัวเองรู้สึกดีในทุกๆวัน ขอบคุณที่ฉันปล่อยวางความคาดหวังจากผู้อื่น และเป็นตัวของตัวเอง ขอบคุณที่ฉันให้ความสำคัญกับความสุขภายในจิตใจ ขอบคุณที่ฉันมีความกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงและพัฒนาตัวเอง ขอบคุณที่ฉันเลือกความรักและความเมตตาต่อตัวเองเป็นสิ่งสำคัญ ขอบคุณที่ฉันไม่ตำหนิตัวเองเมื่อทำผิดพลาด ขอบคุณที่ฉันเชื่อในคุณค่าของตัวเอง โดยไม่ต้องการการยืนยันจากภายนอก ขอบคุณที่ฉันเลือกปกป้องตัวเองจากพลังงานลบๆ ขอบคุณที่ฉันสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับตัวเอง ขอบคุณที่ฉันเข้าใจว่าการดูแลตัวเองเป็นสิ่งสำคัญ ขอบคุณที่ฉันได้เรียนรู้ที่จะยอมรับตัวเองในทุกสถานการณ์ ขอบคุณที่ฉันเปิดใจรับความรักและความสุขจากภายใน ขอบคุณที่ฉันมีความกล้าที่จะเดินตามเส้นทางของตัวเอง ขอบคุณที่ฉันเป็นผู้สร้างความสุขและความสำเร็จให้กับตัวเอง ขอบคุณที่ฉันให้ความรักและการสนับสนุนตัวเองในทุกสถานการณ์ ขอบคุณที่ฉันเลือกความรัก ความกรุณาให้กับตัวเองก่อนที่จะมอบให้กับผู้อื่น ขอบคุณสำหรับความรัก ความหวังที่ยังคงอยู่ในใจฉันเสมอ ขอบคุณที่ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตมีค่าและมีความหมาย ขอบคุณสำหรับทุกความสุขที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของฉัน ขอบคุณสำหรับความเงียบสงบในใจ ที่ทำให้ฉันพร้อมก้าวไปข้างหน้าในวันใหม่ ขอบคุณ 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 ขอบคุณที่ฉันรัก และเห็นคุณค่าในตัวเองที่สุด ขอบคุณ ขอบคุณ